มีความสุขในช่วงระยะเวลาของการสืบสานประเพณีงานลอยกระทงนะคะของเราชาวอำเภอรัตนบุรีค่ะ
ครับ
ค่ะณโอกาสนี้นะคะเราอำเภอรัตนบุรีในการประกอบพิธีเปิดในงานครั้งนี้นะคะได้รับเกียรติจากท่านอานนท์วงแย้มนายอำเภอรัตนบุรีท่านให้เกียรติเป็นประธานในพิธีค่ะซึ่งในขณะนี้ประธานในพิธีเดินทางมาถึงบริเวณพิธีในการประกอบพิธีเปิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ท่านอานนท์วงแย้มนายอำเภอรัตนบุรีประธานในพิธีค่ะด้านบนเวทีค่ะพร้อมด้วยท่านคณะกรรมการดำเนินการในการดำเนินงานในครั้งนี้นะคะซึ่งประกอบด้วยท่านนายกปรีชาศรีโสดาค่ะ
ครับ
นายกองค์การบริหารส่วนตำบลรัตนบุรีนะคะ
ครับท่านสจ1นะครับ ตามมาด้วยพันตำรวจเอกธีรศักดิ์เจริญศรีครับผู้กำกับนะครับท่านวิรัตแดงเถินนะครับ
บรรยากาศสวยงามมากอลังการ
ผู้บัญชาการเรือนจำ อำเภอการบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์
จินตนาจัญญาวัฒนานนท์ค่ะ
ครับ
อลังการตระการตามากท่านผู้
กำนันตำบลรัตนบุรีค่ะ
ครับท่านปลัดโกวิทอุ่นจิตนะครับปลัดบุรีนะครับ
ชมครับสวยงามทีเดียวบรรยากาศ
ค่ะพร้อมด้วยท่านหัวหน้าส่วนราชการของอำเภอรัตนบุรีนะคะยกปรบมือต้อนรับท่านประธานในพิธีด้วยค่ะ ท่านนายอำเภอสุดหล่อของเรานะคะวันนี้ท่านมาในชุดผ้าไทยและท่านผู้นำทัพในการดำเนินการที่ดิฉันใคร่ขอเรียนเชิญท่านประธานคณะกรรมการจัดงานนายปรีชาศรีโสดานายกองค์การบริหารส่วนตำบลรัตนบุรีกล่าวรายงานต่อท่านประธานในพิธีขอเรียนเชิญค่ะ
ครับ
ท่านอานนท์วงแย้มนายอำเภอรัตนบุรีประธานในพิธีที่เคารพขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงนะครับที่ท่านได้เดินทางมาเป็นประธานในวันนี้นะครับ และองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์ 6 7 8 พฤศจิกายน 2565 โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้ประชาชนได้รุงวัฒนธรรมประเพณีอันดีงามของไทย ที่สืบต่อไป การจัดงานสืบสานประเพณีลอยดีในวันนี้ได้รับยิ่ง บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วกับผมขอเรียนเชิญท่านนายอำเภอได้กล่าวเปิดงานสืบสานประเพณีลอยกระทงอำเภอรัตนบุรีประจำปี 2565 ขอกราบเรียนเชิญครับ
นมัสการพระคุณเจ้าเจ้าวาด วัด ท่านหัวหน้า
บ้านผือ
ท่านสจ.เพียงเดือน ท่านกำนันผู้ใหญ่บ้าน
ประธาน กล่าวเปิดงาน
สมาชิกสภาองค์การบริหาร
นะครับท่านผู้ชม
ส่วนตำบลทุกท่าน งานสืบสานประเพณีลอยกระทงประจำปี 2565 ในวันนี้ รวมถึงผู้ที่มาร่วมงานทุกท่านที่ได้ให้ความสำคัญ ได้ร่วมการสืบทอดประเพณีอันดีงามทำให้เด็กเยาวชนรุ่นหลังได้รู้จักประเพณีลอยกระทงและจะได้ร่วมการสืบทอดต่อไป และขอให้การดำเนินงานจัดงานในครั้งนี้สำเร็จตามวัตถุประสงค์ที่วางไว้ทุกประการนี้ได้เวลาสมควรแล้ว ผมขอเปิดงานสืบสานประเพณีลอยกระทงประจำปี 2565 ณ บัดนี้
ท่านอานนท์วงแย้ม นายอำเภอรัตนบุรีพ่อเมืองของเรานะครับที่ได้ในพิธีเปิดงานประเพณีลอยกระทงของเราในปีนี้ครับ
ค่ะและความยิ่งใหญ่อลังการประเพณีลอยกระทงของอำเภอรัตนบุรีประจำปี 2565 นะคะขอเรียนเชิญท่านประธานในพิธีด้านหน้าตรงกลางเลยนะคะ
ครับ
เราจะได้มารับชมค่ะเขาเรียกว่าการประกอบ ชมไฟแสงสีพิธีเปิดนะคะซึ่งในการจัดงานในครั้งนี้อำเภอรัตนบุรีและองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์ร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลรัตนบุรีนะคะในการจัดประเพณีลอยกระทงณวัดสว่างบ้านผืออำเภอรัตนบุรีค่ะค่ะและในครั้งนี้นะคะบัดนี้พร้อมแล้วค่ะท่านประธานในพิธีท่านอานนท์วงแย้มนายอำเภอรัตนบุรีท่านได้กล่าวเปิดการเปิดงานประเพณีลอยกระทงของอำเภอรัตนบุรีเป็นที่เรียบร้อยแล้วและเราจะได้รับชมการแสดงแสงสีเสียงในพิธีเปิดนะคะนั่นก็คือ
บั้ง
ชมพลุค่ะ
ไฟพญานาคจำลองนะครับโดยองค์การบริหารส่วนตำบลรัตนบุรีนะครับ
ค่ะ
ชุดนี้
ท่านผู้ชม เดี๋ยวจะพาไปชม
ครับในโอกาสนี้ครับเรียนเชิญท่านนายอำเภอรัตนบุรีครับท่านอานนท์วงแย้มได้เกียรติไปชมการจุดพลุ นะครับบั้งไฟพญานาคจำลองนะครับโดยองค์การบริหาร ส่วนตำบลรัตนบุรีนะครับและก็แขกผู้เกียรติหลายๆท่านนะครับ ไปชมอ่างเก็บน้ำห้วยแก้วกันเลยนะครับชุดที่หนึ่งนะครับเป็นชื่อชุด
บรรยากาศ
ดอกเบญจมาศนะครับดอกเบญจมาศนะครับ
ท่านผู้ชม
เป็นพลุขนาด12 นิ้วจำนวน4 ลูกนะครับ
ได้ร่วมกันอยู่ที่ขอบอ่างเก็บน้ำห้วยแก้วนะคะซึ่งเป็นอ่างเก็บน้ำประจำอำเภอรัตนบุรีค่ะและร่วมรับชมนะคะแสงสีเสียงนะคะในการประกอบพิธีเปิดในครั้งนี้ค่ะ
ครับชมกันสดๆเลยครับถึงอ่างเก็บน้ำห้วยแก้วของเรานะครับวันนี้ถือว่าคึกคักเป็นอย่างยิ่งครับมีพี่น้องให้ความสนใจมาร่วมงานประเพณีในครั้งนี้กันพอสมควรนะครับ เอารบกวนเจ้าที่นะครับเก็บในส่วน
ซึ่งหลังจากการประกอบพิธีเปิดนะคะบั้งไฟพญานาคจำลองจึงจะเป็นการประกาศผลนะคะรางวัลกระทงใหญ่กำลังพิจารณาอย่างละเอียดรอบคอบค่ะบั้งไฟพญานาคจำลองในพิธีเปิด สืบสานงานประเพณีลอยกระทงวัดสว่างบ้านผือประจำปี 2565 ณ บัดนี้ค่ะ
จับตาดูดีนะคุณผู้ชมเดี๋ยวจะได้ชมบรรยากาศ อย่างแน่นอน นะ
ค่ะมาแล้วค่ะ ชุดที่หนึ่งกำลังจะเริ่มต้นขึ้นค่ะในการประกอบพิธีเปิดในครั้งนี้นะคะในชื่อชุดการแสดงค่ะบั้งไฟพญานาคจำลองนะคะโดยองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์ร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลรัตนบุรีค่ะพร้อมด้วยเราชาวอำเภอรัตนบุรีค่ะพี่น้องประชาชนทุกคนค่ะ ค่ะปีนี้นะคะเราสามารถสืบสานประเพณีลอยกระทงได้อย่างสมภาคภูมิของความเป็นอำเภอรัตนบุรีนะคะณบริเวณ
ผู้คนหนาแน่นมากท่านผู้ชม
อ่างเก็บน้ำห้วยแก้ว
คึกคักเลยรอบบริเวณตลิ่งก็จะมา
ซึ่งเป็นอ่างเก็บน้ำที่สวยสดงดงามนะคะของอำเภอรัตนบุรีของเราค่ะ
รอรับชม การแสดงไฟบั้งไฟพญานาคจำลอง
ครับวันนี้นะครับในส่วนของพลุ
อย่างคึกคักทีเดียวท่านผู้ชมครับ
บั้งไฟพญานาคจำลองนะครับมีด้วยกัน8 ชุดนะครับ
งานนี้ ไม่พลาดนะถ้าท่านได้มาก็ไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนความอลังการความสวยงาม
เดี๋ยวจะไล่เรียงให้กับทุกท่านได้รับทราบอีกครั้งหนึ่งนะครับในส่วนของการจุด
บริเวณ
บั้งไฟพญานาคจำลอง
<clears throat> อ่าง
ในครั้งนี้นะครับนอกจากชุดแรกครับ
ห้วยแก้วนะครับ ตรงนี้เป็น
ชื่อชุดดอกเบญจมาศแล้วนะครับ
แอ่งน้ำที่ใหญ่กว้างมาก
ก็ยังมีชุดที่2 นะครับ
ท่านผู้ชม
เป็นชุด
ดูสิ
ดอกเบญจมาศและโบตันนะครับเป็นพลุขนาด10นิ้วจำนวน6 ลูกนะครับ
บรรยากาศรอบ ตลิ่งนะท่านผู้ชมเห็นบรรยากาศ ผู้คนมากทีเดียวหนาแน่นทีเดียวถึงแม้ว่าบางวันนี้เป็นวันที่ตรงกันหลายๆวัด หลายๆอารามหลายๆสถานที่ที่จัดงานอยู่
ค่ะตอนนี้ฝ่ายดำเนินการนะคะกำลังตั้งอกตั้งใจค่ะในการที่จะ
ก็ที่นี่ก็ผู้คนก็ไม่ด้อยกว่าที่อื่นนะท่านผู้ชม เพราะว่าวันนี้มันเป็นสำคัญวันสำคัญที่ลอยกระทงตรงกัน
ประกอบการแสดงนะคะ และผู้ชมของเราค่ะ ก็ตั้งใจเช่นเดียวกันค่ะในการรอรับชมนะคะ
หลากหลาย อารามหลายวัดหลายสถานที่หน่วยงานต่างๆที่จัดงานในวันนี้
บั้งไฟพญานาคจำลองในการประกอบพิธีเปิด
โดยมากก็จะตรงกันแล้วก็สำคัญตรงกันแต่ที่นี่ก็จัด
งานสืบสานประเพณีลอยกระทงของเราชาวอำเภอรัตนบุรีค่ะ
ครับแล้วก็
อย่างอลังการทีเดียวนะท่านผู้ชม
ในขณะนี้หลายท่านก็คงจะจดจ่อรอคอยนะครับ
ก็ไทยที่เดินทางมาชมก็ไม่ผิดหวัง
บั้งไฟ
แล้วก็ได้ทั้งบุญได้ทั้งกุศลได้ทั้งได้
พญานาค จำลองบั้งแรกนะครับที่จะจุดขึ้น
ลุ้นรางวัลใหญ่แล้วก็ได้ทั้งความบันเทิงด้วยท่านผู้ชมจะเห็นสังเกตว่า
สู่ท้องฟ้า และก็จะ
ผู้คนที่อยู่ริม
ลงมาที่อ่างเก็บน้ำห้วยแก้วของเรานะครับเดี๋ยวต้องรอชมกันนะครับ
ตลิ่งก็จดจ้องจับ สายตาเพ่งไปที่
ค่ะซึ่งประกอบด้วย8ชุดด้วยกันนะคะ
ลำน้ำเพื่อที่จะรอชมการแสดงของ
แบบรัวๆติดกันให้เรา
ไฟ
เกิดความระทึกและตื่นเต้นเลยค่ะ
จำลองบั้งไฟ พญานาคนั่นเองนะครับ
ในชุดที่1นะคะเป็นพลุขนาดเบญจมาศค่ะ
ครับแล้วก็ชุดที่2ครับพลุขนาด10นิ้วจำนวน6ลูกครับชื่อชุดดอกเบญจมาศและโบตันครับ
และนิ้วค่ะจำนวน6ลูกชื่อว่าลูกคลื่นเบญจมาศและโบตันค่ะ
ครับและชุดที่4ครับชุดดอกเบญจมาศและโบตันเช่นกันครับเป็น พลุขนาด6นิ้วจำนวน12ลูกและชุดที่5ครับ
ค่ะในชุดที่5นะคะพลุขนาด5นิ้วค่ะจำนวน25ลูก
ครับชุดที่6นะครับชื่อชุดลูกคลื่นเบญจมาศและโบตันครับพลุขนาด4 นิ้วจำนวน
ที่นี่จะจัดงานอย่าง อลังการแล้วก็เรียบร้อย ความ ด้านความปลอดภัยเนี่ย
24 ลูกครับ
ค่ะชุดที่7นะคะในชื่อชุดว่าเค้กน้ำค่ะจำนวน
สูงสุดถึง 100% ทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้น ท่านไหนที่มาเที่ยวชมงานที่นี่รับประกันได้
13 ชุดด้วยกันค่ะ
แล้วก็ชุดสุดท้ายครับชุดที่ 8 นะครับชื่อชุด
ว่าได้ทั้งสุขใจได้ความปลอดภัยแล้วก็สบายใจได้เลย
เค้กนะครับจำนวน
อบอุ่นที่สุดคือที่นี่นะครับวัดแจ้งวัดสว่าง
4 ชุดนะครับรวมแล้วทั้งหมด
รัวๆกันไปเลยค่ะ 300 นัดค่ะวันนี้
บ้านผือ
ครับวันนี้
ค่ะในการค่ะประกอบพิธีเปิดนะคะในชุดการแสดงบั้งไฟพญานาคจำลองค่ะ
ครับ
นะท่านผู้ชม
มาแล้วครับ
สวยงามมากครับท่าน
นะครับดอกเบญจมาศ
สวยมากท่านผู้ชมจ๋า
ชุดดอกเบญจมาศนะครับชุดที่หนึ่งเป็นผู้ขนาด 12 นิ้ว จำนวน 4 ลูกนะครับ ตามมาด้วยชุดดอกเบญจมาศและโบตัน ชมกันไปเรื่อยๆครับ
รัวๆแบบติดๆแบบใจเต้นระทึกครึกโครมกันไปเลยนะคะท่านผู้ชมค่ะ
ตามมาด้วยชุดลูกชื่นเบญจมาศและโบตันครับ
มาแล้ว สวยมากท่านผู้ชม สวยมากเลย